สวัสดีค่ะ วันนี้เราจะพามาดูเต่างับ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 น้องใบหม่อนเอามาให้ น้องใบหม่อนจับได้ ตาน้องใบหม่อนจับได้เอาเต่างับมาให้ดู
นี่ไงหัวมัน
เออนี่ ใช่เหรอ มันงับหัวมันเอาไว้ใช่ไหม
นี่ ใช่ นี่มัน
ไม่ใช่ก้นมันฝั่งนี้ก้นมัน
ก้นยังไง
นู่น เหรอ
อันนี้ก้นมัน
ว้ายระวังเหรอเหรอ อ้าวเหรอยายไม่รู้
อันนี้ก้นอันนี้หัว
เหรออ้าวมันงับมันปิดไว้หมดเลยเหรอ
ใช่
เดี๋ยวดูก่อนดูก่อนดูก่อนหน่อย เจ๊ตุ่มดูก่อนนะเต่างับมันเป็นยังไงคือปิดเอาไว้หมดเลยเออจริงด้วยฝั่งนี้หัว เขาปิดไว้หมดเลยนะพี่น้อง
ตอน
เนี่ยเขาไม่โผล่หัวมาเลยนะ
พ อคนไม่อยู่เขาก็เปิดหัวมา
เขาปวดหัวมาอ๋อนี่ก้นจะอยู่ฝั่งนี้ใช่ไหม
ใช่
อ๋อ
เดี๋ยวเอาไว้
หัวเขาจะอยู่ฝั่งงับ
ใช่
ที่งับขึ้นงับลงใช่ไหม
เนี่ยไง มันบอกว่ามีหัวให้เนี่ย
เหรอ นี่คือเต่างับนะคะพี่น้องน้องใบหม่อนเอามาให้ ไม่ให้ถ่ายคลิป เขาจับได้
หนูขอหวยได้แล้ว
ขอหวยได้ตัวไหนล่ะ น้องใบหม่อนขอหวยที่เต่างับได้ตัวไหน
738
738โอ้โห738เอาในตรงนี้ด้วยเนาะตรงนี้หัวเนาะ
ใช่นี่ไงมันมีตรงนี้ให้ดู
มีตรงนี้จำมาไว้มีรอยหยักตรงนี้เป็นหัวใช่ไหม
ใช่อันนี้คือตู
อันนี้ที่ก้นมันตูดมันใช่ไหม
ใช่ เนี่ยเพิ่งทาแป้งให้น้องเมื่อเช้า
ทาแป้งอีกแล้ว
นี่
ที่738
ไง
เหรอ
เฮ้ย
ไหน
ใช้แป้ง
อ๋อทาแป้งเหรอเอาดูหวยสิ ตาดีดูที่ดูสิ น้องใบหม่อนทาได้738
อัน นี้น้องเป็นแผล
น้องเป็นแผลแล้วตรงเนี้ย
น้องโดนอะไรกัดไม่รู้
โดนอะไรกัดเหรอโดนอะไรแทะเหรอ กระดองโอ้หนักเลยเนี่ยโลกว่านะเนี่ย
ถอนหญ้าได้แล้วเอาไปให้น้องกินไม่กินเดี๋ยว
น้องกินผักบุ้ง
จะไปเก็บผักบุ้งให้น้อง
เก็บผักบุ้งมาให้น้องเลยเออตรงคันนาเนี่ยมี
นี่ไงตรงนั้น
โอ้เอาไปปล่อยโลดนะไป
ไม่เอา
เธอเลี้ยงไม่ได้
หนูจะตอน ไม่ตอนหนูจะให้เข้ามาแล้วหนูจะไปปล่อย
เอ
เซ
อเธอก็ไปปล่อยเธอสิ
หนูจะให้ข้าวมันแล้วเอาไปปล่อย
เออเธอต้องเอาไปปล่อยที่น้ำห้วยเซน่ะ
ไม่อยากให้น้องไป
ไปเขาให้เขาอยู่ตามธรรมชาติของเขา จับได้มาแล้วเราก็ต้องเอาไปปล่อยเขาอยู่ตามธรรมชาติ
หลายวันยังไม่ให้ปล่อยเยอะ
ไม่ใช่เขาอดอาหารแล้วเหรอเธอเอาเขาไว้นานไม่ได้นะมันทรมานนะ พี่น้องเต่าครับ
หนูจะไปเก็บผักบุ้งแล้ว
เธอมาเอาไปเด้อเดี๋ยวยายเก็บหอมก่อน
ยายก็เอาไว้กับยายก่อนเนี่ย
เออวางไว้ตรงนี้แหละเธอก็มาเอา เต่างับเต่างับพี่น้อง เดี๋ยวจะให้ดูไอ้ที่เขางับขึ้นงับลงนะ เนี่ย เนี่ย เขาไม่มี อันนี้เขาปิดสนิทเลยนะ ตรงหัวเขาจะอยู่ด้านนี้เขาปิดสนิทเลยนะ เวลาเขาโผล่หัวมามันก็จะงับ อันนี้ก็ขาเขาอยู่ฝั่งนี้ เขาเรียกว่าเต่างับ หายากนะเต่างับเนี่ย นะพี่น้อง ขอบคุณนะคะ ขอบคุณทุกท่าน ขอบคุณทุกกำลังใจ ขอบคุณทุกไลค์ทุกแชร์ทุกเลิฟทุกคอมเมนต์ค่ะ